ออกเดินทาง ตามหา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับเข้าสู่รายการ businessfirst ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปคุยกับนักธุรกิจสร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจกันนะครับ วันนี้ข้างหลังผมเลยคุณผู้ชมครับ จะพามารู้จักกับธุรกิจเสื้อผ้าครับ ชื่อร้านว่าวาริสมุสลิมครับ สิ่งสำคัญในการทำธุรกิจเสื้อผ้าไม่ใช่แค่การเอาเสื้อผ้าสวยๆมาขาย แต่หมายถึงระบบการจัดการหลังบ้าน ระบบการจัดการสต็อก และวิธีการขายและการตลาดด้วยนะครับ เราจะไปคุยกับเจ้าของกันคุณคอลิสนะครับว่าเขาทำยังไงกับร้านวาริสมุสลิมนะครับ ตามผมมาเลยครับ ครับสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ชื่อคอลิด นิมากุลครับผม เป็นเจ้าของร้านวาริสมุสลิมครับ
เล่าที่มาที่ไปของร้านนี้ให้ฟังหน่อยว่าตอนที่เปิดร้านทำธุรกิจเนี้ยเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงฮะ
ก็ถ้าจะให้เล่าคือต้องย้อนไปเมื่อเราเปิดร้านเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วคือเรา
อืม
คือผมกับแฟนอะแต่งงานกัน เราก็แบบอยากได้อาชีพเสริม
ครับ
เหมือนเป็นรายได้เสริมอะ
อืม
เพราะเราก็มีงานประจำอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยแบบเริ่มตามโรงงาน ตามงานสุเหร่าก่อน
ไปไปทำอะไรงานสุเหร่าฮะ
ก็คือเราไปขายเสื้อผ้า คือพื้นฐานของบ้าน บ้านภรรยาอะ
อืม
เขาขายของตามงานสุเหร่ามาเป็น สิบ ปีแล้วแต่พอเราแยกตัวมาแต่งงานกันเนี่ย
อ๋อ
เราก็ เออ น่าจะหาอาชีพเสริม
อืมอืม
ก็เลยเริ่ม เริ่มทำตั้งแต่เล็ก ๆ ก็คือเราก็ผลิตผ้าคลุมผม พวกอบายา พวกโต๊ปเนี่ยแหละ ก็เริ่มขาย
อืม
คือเริ่มจากงานสุเหร่าเล็ก ๆ ๆ ก่อน
ตัดเองอย่างนี้เหรอฮะ ออกแบบเองหรือว่าไปซื้อมายังไงฮะ
ถ้าเริ่มแรกเนี่ยคือตัดเย็บเองก่อน เราก็ไปซื้อผ้าที่พาหุรัดนี่แหละ
อืม อืมอืมอืม
คือเราก็เริ่มต้น ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยเงินประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
สามหมื่นบาท
ใช่ สามหมื่นกว่าบาท
ในการทำทุนซื้อผ้า
ใช่ เริ่มต้นเงินก้อนแรกเลย
จากพาหุรัต
ใช่ จากพาหุรัดเลย
แล้วไอตัวการออกแบบหรืออะไรเราทำยังไงฮะ
จริง ๆ การออกแบบเนี่ยคือต้องแฟนเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เออ
อืม
มีแบบมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ คือความที่แฟนเนี่ยเขาเริ่มช่วยตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่เล็ก เด็ก ๆ เนี่ย
ครับครับ
เขาก็เลยมีความรู้มีพื้นฐานเนี่ย เขาก็เลยพอจะรู้ว่าแบบไหนที่ว่าคนนิยม
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลย เออไปซื้อผ้า ซื้อสีซื้อสีผ้าแต่ละสีเนี่ยมาตัดเย็บเอง
อืม อืมอืมอืม
ครับผมก็คือเริ่มต้นจากตรงนั้น
เริ่มจากงานสุเหร่าโดยการตัดเย็บตัดเย็บเองเป็นยังไงฮะ
งานสุเหร่า
feedback จากการออกร้านครั้งแรกๆในงานสุเหร่า
คือเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เอ่อ เราต้องเข้าหาลูกค้าก่อน เราไม่มีหน้าร้าน ไม่มี เราไม่ ไม่มีร้านหน้าร้านเลย
คืออยู่ที่บ้านเราเอง
อยู่ที่บ้านเราเอง
ทำที่บ้านทั้งหมด
ท ทั้งหมด แล้วเราคือเราขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ อ๋อครับ
ตามงานสุเหร่าแหละ ทีเนี้ยเราก็เริ่มตัดเย็บผ้า จริง ๆ สินค้าตัวแรกเราเป็นผ้าคลุมผมก่อน
อ่าผ้าฮิญาบนะฮะ
อาผ้าอา ผ้าฮิญาบเนี่ย
อา
เราก็เริ่มทำมาได้สักประมาณสัก หนึ่ง ปีเนี่ย เราก็ออกร้านไปเรื่อยแหละ วันศุกร์เนี่ยเราก็เริ่มแล้ว
อืม
วันเสาร์เราเดินทางไป เราไปผูกเต็นท์อะ ตามงานสุเหร่าทั่วไปที่ว่า
อืม อืม เขาออกงาน
มุสลิมทั่วไปใช่ ที่ว่าไป
อ๋อ
ไปเที่ยวกันเมื่อ
ในกรุงเทพไหมครับ หรือว่าทั่วไปเลย?
ทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดครับไปหมดเลยครับผม
อ๋อ คือทำงานประจำจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
แต่พอเสาร์อาทิตย์หรือศุกร์กลางคืนเนี่ย ก็ต้องไปเตรียมร้านเตรียมอะไร
ต้องเตรียมตัว ใช่
ในงานต่าง ๆก็ถือว่าทุ่มหนักเหมือนกัน
ใช่คือเรา ใช่ คือเราก็จะมีกระบะเก่า
อืม
ๆ แหละ กระบะเก่า ๆ เราก็เอาของขึ้น มีโต๊ะ มีเหล็กมีเชือก
อ๋อ
มีอะไร เราก็ขึ้นไป แล้ววัน วันศุกร์เนี่ยเราจะทำเองทุกอย่างเลย ไปถึง
มีลูกน้องยังครับตอนนั้น?
ไม่มีครับ
คือเรากับแฟน สอง คนเลย
สอง คนเลย เพราะเราก็ถามว่า เอ่อ ก็ อา ทำอยู่แล้วแหละ คือเราก็เริ่มแต่เล็ก ๆ แบบ
อือ ๆ ๆ
เราไม่ ทุนเราไม่ได้เยอะมาก
อืมๆ
เราก็เริ่มแบบค่อย ๆ ทำ ค่อย ๆ ทำ อย่างเงี้ย คือถามว่าเหนื่อยไหม คือ อา ทำแล้วคือเรา เราก็แบบทำแล้วมีความสุขมากกว่า เราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เออ เราทำไปเรื่อย ๆ ค่อย ๆทำอย่างเงี้ย
อืมอืมๆ
จนค่อย ๆเติบโตมาเรื่อย ๆ ครับ
อืม ตอนนั้นมีชื่อร้านยังครับ
ตอนนั้นมีชื่อร้านแล้วครับ
<coughs> ชื่อร้านนี้
ชื่อร้านนี้เลย
ทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่า วาริสมุสลิมอะ
จริง ๆ ชื่อวาริสมุสลิมมาจากแฟน พ่อป๊าของแฟนเนี่ย
อา ๆ ๆ
เขาชอบชื่อนี้ คือเขาเคยไปเจอคนปากีสถานเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เออ ชื่อ ชื่อวาริสเนี่ยเขาหล่อมาก
อ๋อ
แฟนเราก็ อา ก็ปรึกษากับแฟนว่า เออ เราตั้งชื่อร้านอะไรดี ก็เลย
อา
อะ เอานี้แล้วกัน วาริสมุสลิม เราไม่ ไม่รู้ความหมายด้วย เราไม่รู้ความหมายด้วย
ครับ คร
เอัอ
บๆตั้งแต่ออกบูทครั้งแรกก็ชื่อนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ก็ตั้งชื่อนี้มาครับ ชื่อนี้ตั้งแต่แรกเลยครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงในการไปออกบูทงานสุเหร่าต่าง ๆ สมัยก่อน
จริง ๆ สมัยก่อนเนี่ย คือต้องบอกว่าต้องแล้วแต่พื้นที่ด้วย บางทีพื้นที่เนี่ย ฮิญาบที่เราผลิตเนี่ยคนก็นิยม
อืม
หรือบางพื้นที่เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นผ้าพัน
อืม
อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ก็เสียงตอบรับขึ้นแล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่ คือบางพื้นที่เราลงไปเนี่ยก็ปังมากเลย ขายดีมากเลย
เช่น เช่น ที่ไหนบ้างครับ ยกตัวอย่าง
จริง ๆ คือเราเนี่ยบรรดา อ่า คูซ้ายคูขวาตามคลองเนี่ย เราลงมาเกือบ เกือบทุกสุเหร่าแล้ว
เกือบหมดแล้ว อ๋อ
ใช่ อย่างเช่น อ่า มัสยิดกะมาลุนเนี่ย
อา ครับอันนี้งานเขาใหญ่อยู่แล้ว
อ่า งานเขาใหญ่ เขาจะจัดทุก
<clears throat>
ถ้า ถ้าไม่ จำไม่ผิดเขาจะจัดช่วงวันพ่อ ห้าธันวาคม
อื
ไปถึงเนี่ยก็ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดี
ม ๆ ๆๆ
อา ก็อา
อ๋อ
แล้วขายดี แต่ไปบางงาน อย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่นิยมที่เป็นผ้าคลุมสไตล์ที่เราออกแบบเนี่ย ก็ก็เคยมีบางงานที่เราขายไม่ได้
อืม
ได้ ร้อยสองร้อย บาทก็มี
ทั้งงาน
ทั้งงานก็มี
อา
เราก็มี บางงานเราได้เยอะก็มี
อืม
ก็ถือว่าโอเค ก็คือ risky แล้วแต่
อืม
แล้วถึงว่าเราจะได้ตอบรับมา
อืม ปัจจุบันตอนนี้เราทำธุรกิจถือว่าเป็นขายส่งด้วย
ขายส่งด้วยครับ
ขายปลีกด้วย ผลิตเองด้วย นำเข้าด้วย
ครับผม
เล่าภาพรวมธุรกิจปัจจุบันให้ฟังหน่อย เราทำอะไรบ้างตอนเนี้ย
เอ่อ วาริสมุสลิมเนี่ยเรามีสาขาหน้าร้านออฟไลน์เนี่ยมีอยู่แค่สาขาเดียวคือที่นี่ อยู่ที่ถนนราษฎร์อุทิศ คูขวาครับเราเปิดมาตั้งแต่ปี
อืมอืม
เอ่อ น่าจะปี ปีน้ำท่วมอะ น้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ครับๆอืม
เราเปิดอยู่ตรงข้ามมัดกัดก่อนเราเปิดอยู่นั้น สิบ ปี เรา เราย้ายอยู่ที่นี่
อืม
คือช่วงจังหวะช่วงที่ว่าน้ำท่วม
ห้าสี่ ปี ห้าสี่
ห้าสี่
อา
เราเปิดมาสักพักหนึ่ง เราเริ่มขายส่งแล้ว
อา
เราก็ขายส่งไปทางภาคใต้ ทั้งหาดใหญ่ กระบี่ ภูเก็ต พวกสตูล อย่างเงี้ย
อือ ๆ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 
ทีนี้ก็พอพักหนึ่งทาง ทางภาคใต้เกิด เอ่อ น้ำท่วมใหญ่
อา ครับ
คือช่วงนั้นเราขายส่งแล้ว แต่ก็เป็นลักษณะว่า
อืม
เออ เราให้ของเขาไปก่อน เขาขายได้เขาก็อะ
เครดิต
อะ เป็นเครดิตก่อน
อ๋อ
ทีนี้พอเกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ย ทำให้เราแบบ ลูกค้าเขาก็หยุดเขาไม่สั่ง
เงินจม
เงินจมขายไม่ได้ก็เนี่ยเป็นจุดพลิกผันอีกจุดหนึ่งที่ว่าเราเริ่มขายเริ่มมาขายออนไลน์ก็ถ้าพูดพูดตรงๆคือทุกวันนี้ก็วาริสก็อันอันทำเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่งมาจากที่เราเริ่มขายออนไลน์เนี่ย
อื ม ๆ ๆ อืม
ทำให้ลูกค้านิยมทำให้เราไม่จำเป็นต้องรอให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเราขายออนไลน์ก็ทำให้แบบเราไปหาลูกค้าได้ลูกค้าสามารถซื้อเราได้
อืม อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อื
ครับ
ม ครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ ตอนที่เราทำขายส่งไปยังร้านต่าง ๆ จังหวัดต่าง ๆ เนี่ยครับ เราติดต่อหรือว่าประสานงานยังไง ไปรู้จักเขาได้ยังไง ทั้งที่เราก็ออกแค่งานสุเหร่าอย่างเดียว
ก็เริ่มแรกเราออกงานสุเหร่าก็ลูกค้าส่งเขามาเขามาเห็นสินค้าเราแล้วเขาแบบเออคิดว่าน่าจะขายได้เขาก็รับของเราไปส่งจุดเริ่มต้นคือมาจุดตรงนี้ก่อนขายส่งแล้วทีนี้ก็ช่วงที่น้ำท่วมใหญ่นั่นแหละหาดใหญ่นี่แหละ
อ๋อ อืม ๆ อือ ๆๆ
ลูกค้าเขาหยุดเราก็อ้าวไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วถ้าเป็นลูกค้าเดิมๆเขาหยุดสั่งแล้วเราผลิตต่อมาเรามีเรามีต้นทุนอ่าเราจมอะ
อือๆ ๆ จบเลย มีค่าใช้จ่าย อืม <coughs>
เราก็เอาของเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับไปภาคใต้เลยขับไปทุกจังหวัดตั้งแต่จำได้ว่าไปตั้งแต่เพชรบุรีประจวบหาดใหญ่กระบี่ภูเก็ต
อืม
กระบี่เนี่ยคือเราไปหมดแล้วก็เอาของใส่รถกระบะเราเนี่ยแหละแล้วก็จอดตามหน้าบ้าน
อืม อืม
อาเราก็ไปถามชาวบ้านว่าเออมีร้านตรงไหนขายส่งบ้าง
อ๋อ
อาเราก็ไปหาเขาบอกเออเรามีสินค้าตัวนี้นะเราก็เป็นไปนำเสนอเขาใช่ไปนำเสนอเขาก็มีที่แบบเขาถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็อาเนี่ยก็คือ
ไปนำเสนอเขา อา มีมีกรณีร้านที่เรานำเสนอแล้วน่าสนใจไหม แบบว่าเราประทับใจมากเลย
จริงๆก็มีค่อนข้างเยอะครับก็เป็นจุดเป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่ง
อ๋อ ครับ
คือคือจุดเริ่มต้นน่ะคือเราไปแล้วเราก็เริ่มเริ่มรู้พฤติกรรมแต่คนแต่ละจังหวัดแล้วเพราะแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาชอบเอ่อ
อืม แนวไหน
แนวไหนไม่เหมือนกันอย่างเช่นกระบี่เขาอาจจะชอบสีสันหน่อย
อา อา อ๋อ
ไปโทโซนสามจังหวัดเนี่ยเขาชอบสีดำๆอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้พฤติกรรมแล้วเราก็ทำอะเราเริ่มผลิตสินค้าเริ่ม
อืม อือๆ ๆ ตอบโจทย์
ทำให้ตอบโจทย์เขาแล้วเพราะเรารู้เมื่อก่อนเราไม่รู้เลยเพราะเราไม่ได้ลงพื้นที่
อืม อืม
พอเราลงพื้นที่เราเริ่มมีความรู้ แล้วอีกอีกจุดหนึ่งที่ว่าเป็นจุดที่เราตั้งข้อสังเกตคือร้านค้าส่งที่เป็นร้านค้าใหญ่อะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนไทย
อ้าว เหรอครับ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งทำให้คือเราก็เออเราก็กลับมานั่งคิดเอ๊ะทำไมทำไมเราก็มีศักยภาพนะ
อา อ๋อ อืมๆๆ
เออเราก็ทำได้นะ
อืม
ก็เป็นจุดหนึ่งทำให้แบบเออเป็นแรงบันดาลใจเราก็ทำได้ครับก็เป็นจุดจุดนี้จุดหนึ่งด้วย
อื ม ๆ ๆ ๆ การทำธุรกิจเสื้อผ้าอะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้ปัจจุบันวาริสมุสลิมเนี่ยก็มีทั้งทำเองด้วย
ครับ
นำเข้าด้วย เราต้องมีทีมงานที่เป็นคนตัดเย็บอยู่หลังบ้านเราไหม แล้วก็ดูแลเขายังไง
เอ่อถ้าเป็นทีมตัดเย็บของเราเนี่ยเราจะมีโต๊ะตัดอยู่ตามพื้นที่แต่ละจุด
โต๊ะตัดแปลว่าอะไรครับ?
โต๊ะตัดก็เหมือนแบบเป็นโรงงานที่เขารับจ้างผลิต
ไม่ใช่เป็นตัวเราเอง
ไม่ใช่เป็นตัวเราเอง
เป็นโอ อี เอ็ม ใช่ไหมครับอ๋อ
เป็นโอ อี เอ็ม เราก็ไปลงตามตามคลองตามในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปป้อนงานให้เขาเรามีหลายจุดก็สามารถทำให้เราแบบถ้ามีออร์เดอร์มาเนี่ยเราสามารถกระจายไปหลายพื้นที่ได้
อืม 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 มันก็ไม่กระจุกอยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วบริหาร คิว ซี เขายังไงครับ เพราะแต่ละที่แน่นอนครับ แพตเทิร์น อาจจะส่งจากเราไป แต่ คิว ซี แต่ละที่ความสามารถ ความละเอียด ความประณีตเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราดูแลยังไงครับ?
ก็จริงๆถ้าตัดเย็บจากที่นู่นเนี่ยแต่ทุกชิ้นก่อนที่เราจะส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยเราจะมีแผนก คิว ซี อยู่ที่นี่เราต้องมีการพับมีการตรวจทุกทุกชิ้น
อืม เราตีคืนไหมถ้าทำไม่ดี
ตีคืน เราตีคืน
ไม่คิดเงิน
อ่าไม่คิดเงินทุกวันนี้ก็มีครับคือความที่เราผลิตค่อนข้างเยอะก็โต๊ะตัดบางทีเขาก็มีหลายโต๊ะเนาะเขากระจายไปกระจายไปให้ตาม
อ๋อ อ๋อ อืม
แม่บ้านตามอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบเขาก็อาจจะคุมไม่ดี
อา
เรามาเราก็ต้องมามาดูก่อนว่าเออว่าแบบใช้ถ้าเป็นฮิญาบเนี่ยหน้าได้ไหม
อืม อือ ๆ ๆ
ผ้าสลับสีไหมมีสลับด้านตะเข็บเรียบร้อยไหมอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็มีการ คิว ซี ที่นี่อีกรอบหนึ่ง
คนทำคือตัวบังคอลิดเองหรือว่าภรรยาครับ
เอ่อถ้าเป็น
คิว ซี
ถ้าเป็น คิว ซี อ่ะตอนนี้จะเป็นน้องๆจะมีทีมงาน
อืม
คิว ซี อยู่
อา มีทีมคิวซีอยู่
ใช่คือเราก็จะมีทีมงานหลังบ้านอยู่เพราะเพราะสินค้าค่อนข้างเยอะครับ
ตอนนี้อัตราส่วนระหว่างหน้าร้านกับออนไลน์ อันไหนเติบโตมากกว่ากันครับ?
ถ้าตอนนี้ออนไลน์อยู่ประมาณที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าร้านประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ จากออนไลน์นี่คือช่องทางไหนครับ เว็บไซต์ Shopee Lazada
เอ่อถ้าวาริสมุสลิมเนี่ยเราขายออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มมีตั้งตั้งแต่ TikTok Shopee Lazada เว็บไซต์เงี้ยเราขายหมด
อา
ไลน์ Shopping เราก็มี
อันไหนราย อันไหนแรงสุดครับ?
ถ้าณเวลานี้เป็น TikTok ครับ
อ๋อ เหรอครับ TikTok อืม
ใช่ แต่ถ้าเป็นสักห้าปีที่แล้วเนี่ยเป็น Facebook
อันนี้ไม่ใช่ยุคของเฟซบุ๊กแล้ว
ใช่ตอนนี้เป็น TikTok ครับ
อืมสิ่งที่ยากในการทำธุรกิจประเภทเนี้ยคืออะไรครับ?
ก็ความที่เป็นออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้แบบเราไม่ได้แข่งขันหรือเราไม่ได้ไม่ได้ดูแค่พื้นที่เราเรา
ไปแข่งกับคนทั่วไปที่อยู่ในสนามเดียวกันเลย
ทั่วไปใช่ทั้งประเทศไทยแล้วเอ่อก็เป็นต่างประเทศด้วย
อา ต่างประเทศด้วย อา
มันก็จะมีความยากทั้งเรื่องคุณภาพเรื่องราคาเรื่องการจัดส่งเรื่องหลังบ้านทุกอย่างว่าเราต้องถ้าเราลูกค้าสั่งมาเนี่ยเรารับอามานะมาแล้ว
อืม อืม ๆ ๆ อืม
ทุกอย่างเราต้องทำให้ได้ตามที่เขาต้องการ
การบริหารจัดการทีมงานเราล่ะครับ เด็กที่จะต้องมาอยู่กับทีมเรา เปลี่ยนหน้าบ่อยไหม ออกบ่อยไหม หรืออยู่กับเรานานแค่ไหน?
ตอนนี้ก็เรามีทีมงานหลังบ้านอยู่ประมาณสามสิบกว่าคน
สามสิบ คนเลยอืม
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีหมุนเวียนกันไปบ้าง
อืม
แต่น้องๆส่วนใหญ่เราก็พยายาม train ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆคืออย่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยเอ่อถ้าเป็นเมื่อก่อนอะคือถ้าเป็น
อื มๆ ๆ
เอส เอ็ม อี เมื่อก่อนอะตำแหน่งนี้ถ้ามีปัญหาหยุดลาขาดเนี่ยมีปัญหาละ
กระทบเลย
กระทบเลยแต่ทุกวันนี้เราจะมีแบบ
อืม Rotate ได้
อ่าสามารถ backup กันได้อย่างเช่นคนนี้หยุดคนนี้ลาคนนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็มีคนหนึ่งสามารถทำงานกันได้
อื
ครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์
ม ครับ
ที่เราเคยเรียนรู้เคยมีปัญหามาแล้ว
อืม
ครับ
ครับ เวลาเรานำเข้ามาเนี่ยครับ เราส่วนมากจะสั่งจากที่ไหนบ้างครับ?
ถ้าตอนนี้ถ้านับปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งสั่งทั้งทั้งอินโดทั้งมาเลทั้งเวียดนามทั้งจีน
อืมต่างกันไหมครับ
ครับ
หลัง สี่ ที่นี้?
ก็แต่ละที่เนี่ยค่อนข้างแตกต่างอย่างเช่นถ้าถ้าเป็นทางอินโดเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นลักษณะขายส่งด้วยแต่อาจจะเป็นเน้นไปทางปลีกมากสักหน่อยหนึ่งไม่ได้แบบส่งเป็น
อืม อืมๆ
volume จำนวนเยอะ
อา
แต่ถ้าเป็นตลาดทุกวันนี้ก็ต้องพูดตรงว่า material หรือเอ่อซัปพลายเออร์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่จีนค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าคือก็จะมีจุดที่ว่าเราต้องสั่งจำนวนค่อนข้างเยอะ
อืมๆ
เราอาจจะต้องปิดตู้มาอย่างเงี้ยเพราะถ้าเราไม่ปิดตู้มาเวลานำเข้าค่าขนส่งมันสูงแล้วเราไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้เราก็จำจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเอ่อก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ในสินค้าจีนก็เป็นสินค้าที่ส่งออกไปตะวันออกกลางเกือบน่าจะเยอะมากแล้วเหมือนเราไปทำทำทำอุมเราะห์เนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อ ก็คือของจีนทั้งนั้นแหละ
ก็คือของจีนคือเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้แต่พอพอได้ไปอ้าวมันก็ที่เดียวกันเนี่ยแล้วก็มีมีหลายๆอย่างที่ว่าเราเริ่มมีจุดสังเกตคือลูกค้าที่ว่าไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์กลับมาเนี่ย
อา อา ครับ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ซื้อของที่นู่นละ เขามาซื้อที่นี่
ทำไมฮะเพราะอะไรฮะ
ซื้อให้ญาติๆเขาไม่ต้องแบกไม่ต้องมีมีค่าน้ำหนัก
มันก็คือของฝากเหมือนกัน
ของฝากเหมือนกันของชิ้นเดียวกัน
อ๋อ
อาเขาก็จะมาซื้อที่นี่อันนี้เริ่มเริ่มเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ว่าเออ
อืมเป็นกระแสหนึ่งอืม
ใช่ที่เราแบบอ้อเออก็เป็นอย่างงี้เนาะใช่เพราะเป็นสินค้าเดียวแล้วก็ราคาบางอย่างเนี่ยเราทำได้ถูกกว่า
อ๋อ
ใช่เพราะต้นทุนเราไม่ผ่านคพ่อค้าคนกลาง
อืม อืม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 
เราทำเองขายเองผลิตเอง
อืมถ้าอยากจะให้แนะนำกับคนที่ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกันเนี่ยเราอยากแนะนำเขาว่าอะไรครับ
ครับ ครับ ถ้าเริ่มต้นจริงเราก็อาจจะต้องรู้สินค้าจริงๆต้องรู้ตลาดต้องรู้ลูกค้าเราเป็นใคร
อืม
ต้องรู้ว่าเรานำเข้าสินค้ามาเนี่ย เราจะขายใครเป็นลักษณะไหนเพราะอย่างทุกวันนี้วานี้ก็มีการทำสินค้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องมีการ
อืม
active ต้องการแบบหาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าบางอย่างเราก็อาจจะแบบโอเคลูกค้าถูกใจหรือบางอย่างไม่ถูกใจแต่เราก็ทุกอย่างเราก็ทำมาจากประสบการณ์ที่เราทำมาสิบหกปี
อืม อืม
ครับผม
พอใจไหมฮะตอนนี้ณวันนี้
อ่าก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็คือเราก็ พอใจในจุดที่เราทำอยู่ครับแต่เราก็พยายามพยายามทำในจุดที่ว่าแบบเราสามารถพัฒนาไปได้เราพยายามเรียนรู้อยู่ตลอดตลอดเวลาครับ
อืม อืม อืมไม่ได้ทำงานประจำแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ทำงานแล้ว
อันนี้คือมาทุ่มที่นี่เต็มที่แล้ว
<chuckles> ทุ่มที่เต็มที่แล้วครับ
อยากจะให้พาไปเราไปเดินดูนิดนึงว่าแต่ละโซนเราบริหารจัดการอะไรยังไง
ได้ครับยินดีครับผมครับผมครับ
พาคุณผู้ชมไปดูนิดนึง โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราบริหารจัดการยังไงแล้วก็มีสต็อกมีอะไรต่ออะไร คิว ซี อะไรยังไงเชิญฮะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะ ตรงนี้นี่คืออะไรฮะเนี่ยพวกเนี้ย
อันนี้จะเป็นสินค้านำเข้าปกติเราจะมีสินค้านำเข้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์แหละก็จะมีตู้มาจอดข้างหน้า
อ๋อ อ๋อรถรถคอนเทนเนอร์มาจอดเอาของลง
อ่ามาจอด ของลงแล้วก็เอาของมาลงลงลงเสร็จ
อ๋อ อันนี้เพิ่งมาลงเลยใช่ไหมฮะ
มาลงเมื่อวานครับตู้ลงเมื่อวาน
โอ้ร้อนๆเลยเป็นเป็นประมาณไหนครับพวกของประมาณไหนฮะ
ใช่ ถ้าอันนี้เป็นโต๊ะมาเลยมีหลายรุ่นหลายแบบตัวเนี้ยน้องๆกำลังแกะอยู่ก็ส่วนหนึ่งเขาก็กำลัง
อืม
คิว ซี ด้วยครับ
ครับอ่าตัวนี้โต๊ะ
อันนี้เป็นโต๊ะผู้ชายเป็นโต๊ะโอมาน
อ่า โต๊ะประมาณ
สีดำ ใช่อันนี้เราขายไม่แพงเราขายอยู่ราคาอยู่สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
เป็นของดัฟฟ่าฮะ
ใช่ครับผมใช่เป็นแบรนด์เนี่ยแล้วก็มีมีหลายแบรนด์ตัวนี้ก็ขายค่อนข้างดีครับ
อ๋อ โอ้ขายดีขายดีแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยนะโอ้โอเคเลยอ่ะไปดูตรงอื่นต่อฮะ
ครับ ครับ จริงๆก็เรามีผลิตเองด้วยเรานำเข้าผ้า
อันนี้คือผ้าม้วน
นำเข้าผ้าม้วนเองด้วยผลิตเองตัดเย็บเอง
อันแต่ก่อนไปพาหุรัตเดี๋ยวนี้นำเข้าเองเลยนะ
นำเข้าเองแล้วก็ราคาก็อย่างว่าพอเรามันนำเข้าเองก็หลายๆอย่างต้นทุนทำให้เราถูกลง
อืม
ทำให้เราขายให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยราคาได้ไม่ค่อยสูงมาก เข้าถึงได้ได้เยอะมาก
อ๋อ ก็คือทุกกลุ่มตลาดราคาที่แบบพรีเมียมก็มี
พรีเมียมก็มี
ราคาย่อมเยาเนี่ยก็หาซื้อที่ร้านเราได้
ก็มีใช่อย่างโต๊ะอับายาเราเริ่มต้นร้อยเก้าเก้าเราก็มีแล้วนะ
เหรอฮะ
อับายาผู้หญิงเนี่ยใช่
ชุดโต๊ะผู้หญิงร้อยเก้าเก้า
ใช่เราตัดเย็บเองนำเข้าผ้าเอง
โอ้ไม่ธรรมดา
ส่วนนี้ก็เป็นผ้าปูละหมาดครับ
ครับ อ๋อมีผ้าปูละหมาดด้วยเหรอฮะ
ใช่อย่างเงี้ยเราก็ คิว ซี มานั่งพับ
ขออนุญาตดูสักผืนหนึ่งได้ไหมครับ
นั่งนับจำนวน ได้ครับหยิบได้เลยครับ
นะฮะ อ่าผ้าปูละหมาดเหมือนที่ไว้เลยเหมือนที่ไว้ใช้เลยนะฮะตัวนี้ผืนน้ำมันเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ถ้าตัวนี้ขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับอืมก็มีตัวกันลื่นมีอะไรข้างหลังนะฮะ
มีหลายราคาครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจว่าเป็นรายการภารกิจผู้ศรัทธานะฮะ
<laughs>
โอเคครับอภาพปุละหมาดก็มีโต๊ะก็มีนะครับก็เป็นของที่แบบ
ครับ
สำหรับมุสลิมวิถีมุสลิมเลย
ใช่เนี่ยก็จะเป็นสต็อก
นะฮะอ่าอันนี้ เอส เค ยู
สต็อกผ้าปูละหมาด
สต็อกนะฮะ
ใช่แล้วก็จะมีหลายแบบหลายราคา
ผ้าปูละหมาดเต็มเลยมีหลายแบบเลยก็มาเลือกมาเลือกได้
ใช่มาเช็คได้
เวลาเรามาหน้าร้านเนี่ยก็ถ้าอยากจะมาดูเนี่ยก็พามาดูตรงนี้ได้เหมือนกัน
พามาดูได้เหมือนกัน
อ๋อนี่ผ้าปูละหมาด
แต่ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับการพกพาหน่อย
เออ
เป็นบางๆ
บาง
หลักสิบบาทครับอันนี้หลักสิบบาท
จริงเหรอฮะไม่ถึงร้อย
ใช่ครับ ไม่ถึงร้อยบาทครับเป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่
อ๋อสวยสวยสวย
ใช่ อยากจะพกติดรถพก
อ่าใช่ไหม
ใต้มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
เวลาจะไปละหมาดที่ไหนไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีใช้
พับง่ายๆใช่ อย่างนี้ก็เป็นสต็อกหมวก
อ่ะหมวกนะฮะ
หมวกผู้ชายของมุสลิม ก็มีสต็อกหมวก
เบอร์ใหญ่สุดเบอร์อะไรฮะ
ยี่สิบสามครึ่งครับ
ยี่สิบสี่มีไหมฮะหัวใหญ่มาก
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ต้องลองดูก่อนไม่มั่นใจแต่ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบสามครึ่ง
ผมตามหาหมวกเบอร์ยี่สิบสี่มาเยอะมากไม่เจอเลยแต่ถ้ามาเจอร้านนี้นี่คือเด็ดจริงๆ
ได้ ดี ดีเลยได้ได้ข้อมูลแล้วอย่าต้องผลิตยี่สิบสี่ละ
อ่ามีหมวกมีหมวก เป็นคนหัวใหญ่มากนะฮะครับเนี่ยครับทั้งหมดนี่ก็คือสต็อกของที่นี่หมดเลย
ใช่สต็อกที่นี่มาเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
นะครับ อันนี้ธุรการหลังบ้าน
ห้องแพ็ค
packing ขออนุญาตนะครับ
ครับ ได้ได้ครับ
นะฮะนี่ครับห้องแพ็คของเขา
ก็สินค้าออนไลน์ที่จะส่ง
อืม
ลูกค้า
นี่คือหลังบ้านของออนไลน์
นี่คือหลังบ้านของออนไลน์ครับ
ถ้ามีออเดอร์มานี่มันจะมาเด้งปุ้งปุ้งปังในแอดมิน
ใช่ ใช่มีแอดมินน้องๆเขาก็จะปริ้นใบแล้วก็จะมีน้องๆไปหยิบสินค้า
อ๋อ อะไรขายดีสุดในออนไลน์ฮะ
อ๋อแล้วแต่ช่วงเวลาครับจริงโต๊ะของโต๊ะผู้ชายที่ขายดีนะครับช่วงรอมฎอนขายดีมากแต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงฮิญาบอาบายาอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ขายดี เราก็จะมีแพ็คเนี่ยครับอย่างนี้ก็เป็นผ้าปูละหมาด
นี่แพ็คให้เห็นเลยนะฮะ
ผ้าปูละหมาดผืนเล็กก็มี
โอ้น่ารักน่ารักนะฮะโอ้เจ๋งอะครับ
เราก็ขายอยู่อะ ครับผม ก็จะมีน้องแอดมินน้องอะไรตอนนี้ก็น้องเขาจะไปหยิบของก่อนช่วงเที่ยงจะเริ่มแพ็คละ
อ๋อ
พอแพ็คเสร็จก็จะมี
คือเราจะมีว่าตัดตัดสต็อกส่งเที่ยง
จริงๆเราตัดตัดเกือบทั้งวันมีเที่ยงบ่ายสามหกโมงเย็นใช่หลายรอบก็จะมีขนส่งตั้งแต่มีทั้งไปรษณีย์ไทย
อ๋อมีหลายรอบใช่ไหมฮะ อืม
เจ เอ็น ที Kerry อะไรก็จะเข้ามารับตลอดเวลาแฟลต
อ่า same day ไหมฮะวันเดียวถึงก็มี
same day ก็ถ้า same day ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น Shopee เขาก็จะแบบเรียกรถ
อืม
ระบบเขาจะมีเรียกเรียกรถมาเลยสั่งบ่ายโมงห้าโมงเย็นได้ของละ
อ่า โอ้วันเดียวเลยนะ
ใช่
ไม่ธรรมดาที่งานงานพวกนี้งานระบบเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องสำคัญครับ
ใครเป็นคนวางระบบให้ให้เรามานั่งทำกันเองหรือไงฮะ
ก็จริงๆถ้าเป็นหลังบ้านอ่ะส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนดูแลเราก็จะไปดูว่าระบบอะไรที่แบบมันตอบโจทย์เราอ่ะอย่างนี้ก็จะมีเป็นลักษณะเป็นพวก
อืม
third party อ่ะ
ครับครับ
ที่เป็นซอฟต์แวร์ solution ต่างๆแล้วก็มาช่วยบริหารสต็อกสินค้าเราเรื่องเรื่องเรื่องสั่งออนไลน์ด้วยเพราะเราขายหลายแพลตฟอร์มอ่ะ
อ่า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  อ๋อ ขอโทษถ้าเรียนจบอะไรมาฮะ
ผมจบไอทีมาครับผม
จบไปที่อ๋อเขาเลยพอรู้ภาพรวมของพวกซอฟต์แวร์
ใช่ซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์
แต่เรื่อง management นี่ก็คือต้องมาเรียนรู้ในช่วงทำธุรกิจสำคัญไหมฮะเรื่องนี้
เรียนรู้
ไอ ที เอยแล้วก็ management ที่ต้องมาเรียนรู้
ก็มันเป็นเรื่องหลังบ้านที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะถ้าออเดอร์เราถ้าออเดอร์เราไม่เยอะอะปัญหาเราไม่เยอะหรอก
อืม
อย่างเช่นวันหนึ่งเราขายห้าออเดอร์สิบออเดอร์เนี่ยเราไม่ใช่ปัญหา
อืม
แต่วันหนึ่งที่ว่าเราเริ่มมีออเดอร์อย่างทุกวันเนี้ยเรามีออเดอร์วันละพันสองพัน
พันออเดอร์
ช่วง ช่วงรอมฎอนเรามีออเดอร์หมื่นกว่าออเดอร์ต่อวันอย่างเงี้ย
หมื่นออเดอร์ต่อวัน
ใช่ต่อวัน เราก็ต้องมีอ่ะเราก็ต้องเตรียมละอ่ะช่วงรอมฎอนเราต้องเตรียมรับพนักงานเพิ่มแล้วเราต้องรู้ละว่าพนักงานต่อหนึ่งคนเราสามารถแพ็คได้กี่ชิ้น
แพ็คได้เท่าไหร่
ใช่ต้องมีการวางแผนใช่
พอไหม อ่า
ก็จะรับพนักงานเพราะอย่างตอนนี้เรามีพนักงานอยู่สาม สามสิบคนถ้าช่วงรอมฎอนเรามีพนักงานอยู่ประมาณร้อยกว่าคน
อืมเป็นฟรีแลนซ์
ทำงานเป็นฟรีแลนซ์เป็นพาร์ทไทม์มาทำงานเป็นกะข้างบนจะมีเป็นห้องไลฟ์สดนี่
อ่า หมดแล้ว ไปดูห้องไลฟ์สดหน่อยไหมฮะ
ห้องไลฟ์สดขึ้นด้านนี้ได้นะครับเราก็จะมีมีสล็อตเราไลฟ์กันทั้งวัน
อ่ะ มันต้องไลฟ์ทั้งวัน
จริงๆไม่ต้องทั้งวันก็ได้แต่ว่าเราก็ควรจะมีเพื่อไดลูกค้า traffic ให้เข้าร้านเราตลอดเวลา
คือดึงดึงดึงให้มันมี activity ตลอดมันจะได้โผล่อยู่หน้าของ
ใช่
feed
ใช่
ที่ลูกค้ากำลังดูอยู่ในแพลตฟอร์มใช่ไหม
ครับผม ใช่ ก็เจ็ดวันเราก็จะไลฟ์ทุกวัน
ซึ่งมันเป็นความรู้ใหม่เราก็ต้องเรียนรู้
วันหนึ่ง ใช่ต้องเรียนรู้พอช่วง low เราจะไม่ได้ไลฟ์ถี่เราก็จะเป็นทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
แล้วเวลาคิดคอนเทนต์เราคิดยังไง
ก็จะมีทีมงานเป็นกราฟิกอะมีทีมงานกราฟิกทีมงานคอนเทนต์แหละคือเราก็ต้องให้เขารู้สึกว่าเราไม่ยัดเยียดเขา
นำเสนอ
นำเสนอ
แบบให้เขาตัดสินใจ
ใช่ไม่ใช่หยิบขึ้นมาร้อยเก้าเก้าบาท
อ่า คล้าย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 อย่างงี้ไม่ไม่ไม่เหมาะ
อ่าต้องมี story ต้องมีคอนเทนต์
อ๋อ มันมันคนละเรื่องกับไลฟ์ใช่ไหมครับถ้าคอนเทนต์นี่คือคลิปวิดีโออีกแบบหนึ่งดูเพลินๆ
คนเรื่องกันครับ ใช่ จะดูเพลินๆ
ซื้อไม่ซื้อก็ได้แต่จำ
อ่าเหมือนป้ายยา
อ๋อไปยา
มันเป็นลักษณะป้ายยา
นี่ก็อีกห้องหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็เอากล้องเอาอะไรมาวางแบบเมื่อกี้เลย
ใช่ ใช่ก็จะมีจอมีอะไร
ใช่ไหมฮะอ๋อนี่ก็มีสตูดิโอมีไฟมีราวแขวนอะไรต่ออะไรเลย
ครับ เปิดไปก็เจอสต็อกก่อนครับ
อ๋อครับระวังหัวนะทีมงาน
ได้ นี่ก็จะเป็นห้องไลฟ์
โอ้โหใช้พื้นที่ดีมาก
ไลฟ์สองไลฟ์สาม ก็คือเป็นห้องที่เราพร้อมทำคอนเทนต์ตลอดเหมือนเราก็เตรียมเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ให้เขามาถึงเขาเปิดแอร์เปิดไฟปุ๊บเขาก็ทำงานได้เลยใช่
อ๋อ ทำได้เลยมีตารางให้เขามีจ็อบงานให้เขา
มีตารางเขาใช่แล้วก็แบบพยายามทำให้งานต่างๆทำให้มันราบรื่นมาถึงทำได้เลยตลอดเวลาไม่ต้องแบบโอ้ไม่ต้องนั่งเตรียมนั่งจัดมันเสียเวลา
อ่านี่คือนี่คือเคล็ดลับผมมองมันคือเคล็ดลับของการบริหารธุรกิจอำนวยความสะดวกให้กับงานตามเป้าหมายที่เราวางไว้กับพนักงาน
ครับ ครับ
คุณผู้ชมต้องทำแบบนี้ <laughs> ขายเสื้อผ้าให้ได้แบบร้านวาริสนี่ก็ต้องมีอะไรละเอียดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็พามาในโชว์รูม
ครับ
ห้องแสดงสินค้าทั้งหมดเลยคือจะไปเดินตรงนู้นนะก็ได้แต่มันต้องหาเยอะแต่นี่คือรวมให้หมดแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็โต๊ะผู้ชายทั้งหมดเลยผมชอบตรงที่เขาแยกด้วยนะฮะมีกุลงชายมีเสื้อปากีโต๊ะแขนสั้นมีหลายแบบ
ชุด ชุดเด็ก เด็กผู้ชายก็มีอยู่ด้านหลัง
ชุดเด็กก็มีอยู่ด้านหลังใช่ไหมมาดูทีมงานมาดูชุดเด็กนิดนึงใครมีลูกมีหลานเนี่ยอยากจะพาเด็กๆมาลองชุดเนี่ยโหว่าลองกันเบื่อเลยเนี่ยมีหมดเลยกางเกงอะไรต่ออะไรเนี่ยของเด็กๆโอ้คิดถึงลูกเลยคุณผู้ชมนี่ฮะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ กางเกงก็มีครับ มีหลายไซส์หลายแบบครับ
อ๋อนะฮะร้านอยู่ที่ไหนฮะย้ำอีกทีหนึ่ง
เอ่อร้านวาริสอยู่ที่คูขวามินบุรีครับกรุงเทพมหานครครับผม
อืม
ก็ถ้าเข้ามาจากเส้นรามคำแหงเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเข้าชื่อถนนลาดอุทิศเข้ามาประมาณสักสามกิโลยูเทิร์นนิดนึงเราอยู่ซอยลาดอุทิศสามสิบครับอยู่ติดถนนเลย
กัด ฝั่งเดียวกับมัดกัด
อยู่ฝั่งเดียวกับมัดกัดครับผมมีที่จอดรถ
อ่าลาดอุทิศสามสิบ
สามสิบครับ
สามสิบนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับถ้าจะติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์ศูนย์หกสองเก้าหนึ่งแปดสองแปดเก้าเก้าครับหรือว่าเราไปดูทางพวกออนไลน์แพลตฟอร์มก็มี TikTok search แล้วครับวาริสมุสลิม Shopee วาริสมุสลิม Lazada ก็มีหรือเป็นเว็บไซต์
อ่า อืม อืม
วาริสมุสลิม ดอท คอม ก็มีครับ
อืมก็จะขึ้นให้พี่น้องดูด้านล่างทั้งหมดนะครับก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็แนะนำธุรกิจ
ครับผม ครับผม ครับ
ที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้ามุสลิมนะครับ
ครับยินดีครับ
หมดเวลาแล้วครับกับรายการ Business First นะครับต้องจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับญะซากัลลอฮ์ครับ
ครับและคุณมาส ครับ
ออกเดินทาง ตามหา สิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ผู้ซึ่งสร้างฉัน